สวัสดีครับ ผมพอล ภัทรพลศิลปาจารย์นะครับ วันที่ 31 สิงหาคมนี้เราเจอกันนะฮะที่งาน S2M Party 2013 นะครับกับ ASEAN Miracle นะครับ
ASEAN Miracle 2 นะครับ ยุคนี้เนี่ยเป็นยุคของความเปลี่ยนแปลง คนที่จะรวยเนี่ย มันจะฟลุกแบบเดิมไม่ได้ไง ไม่มีฟลุกไม่มีฟลุก เราจึงรวมตัวนะครับ เพื่อจัดงานครั้งใหญ่นะครับ เป็น Meeting and Party มีที่เด็ดนะแต่เราก็รวบรวม ผู้ประสบความสำเร็จในการลงทุนมาให้ท่านนะ ตั้งแต่คุณวิชัย ทองแตงมาจนถึง หนุ่มหล่อรวยโคตรๆไม่ใช่ผมนะพอนะครับ
ส่วนตัวผมเองนั้นก็ได้รับหน้าที่อยู่ในช่วงเดียวกันกับคุณแพ้ท ภาววิทย์นะครับ ก็คือหนุ่มหล่อและรวยโคตร หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะผมมาเกี่ยวข้องอะไรกับ Stock Tomorrow นะครับ ผมเองก็สงสัยเหมือนกันนะ <laughs> ตอนเล่นนะครับ เดี๋ยวในวันนั้นผมจะเฉลยวิธีทำไงให้คุณเกษียณเร็ว เกษียณรวยอย่างมั่งคั่ง และมีอิสรภาพทางการเงินนะครับ
หลายๆคนที่จะมา แชร์มุมมองต่างๆนะครับในเรื่องของการลงทุน แล้วก็คืนนั้นก็จะเป็นคืนที่เราได้คุยอะไรกันสนุกๆนะครับ ก็ ใครว่างก็เรียนเชิญนะครับ มาเจอกันที่ดุสิตธานี 31 สิงหานี้เจอกัน
สวัสดีครับครับก็พบกับพวกเราทั้ง
สวัสดีครับ
4 คนนะครับในงานS2M Party 2013 ปีนี้นะครับที่โรงแรมดุสิตธานีนะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยพวกเราก็จะมาในธีมของเจาะ 4 sector เด่นนะครับ สำหรับของไทยนะครับใน ASEAN Miracle AEC นะครับซึ่งของผมเองนะครับผมนิ้วโป้งนะครับก็จะมาดูในส่วนของกลุ่ม ICT ซึ่งตัวกลุ่ม ICT เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีความน่าสนใจอย่างมากนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มที่มี รายได้เนี่ยที่จะเพิ่มขึ้นแน่ๆ แล้วก็รายจ่ายเพิ่มขึ้นแน่ๆ แล้วก็ในกลุ่ม ICT 26 ตัวเนี่ยมีความน่าสนใจหลาย ๆ ตัวหลาย ๆ ตัว ซึ่งไม่ได้มีเฉพาะ Mobile Operator นะครับยังมีตัวอื่น ๆ อีก จะมีตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยววันงานเจอกันครับ
ครับ ก็โบราณกล่าวไว้ว่า คนจนเล่นหวยนะครับ คนรวยเล่นหุ้นนายทุนเล่นที่นะครับ อีก 2 ปี AEC เราจะมีประชากร 600 ล้านคน แล้วก็อีก 2 ปีรถไฟฟ้าจะเปิดอีก 2-3 สาย มีทั้งโอกาสและอุปสรรคนะครับ ผมจะมาเฉลยว่า เล่นที่ยังไงให้เป็นเศรษฐีกับเขาสักทีแล้วเจอกันครับ
ครับส่วนของผมเนี่ยตัวแทนจากบริษัทมิลคอนเลยตรงๆครับจะพิเศษนิดนึงเพราะว่าอุตสาหกรรมเหล็กเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่เฉพาะเจาะจงนะครับแล้วก็ทุกคนอาจจะมองว่าเป็นกลิ่นตลบอบอวนสีเทาๆแต่ยังไงก็แล้วแต่สอดคล้องอาจารย์เนี่ยว่าอสังหาที่ถ้าดีต้องมีเหล็กในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง รวมถึง AEC ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าถ้าทุกคนที่มาฟังแล้วก็จะเข้าใจอุตสาหกรรมเหล็กเยอะขึ้น แล้วจะอาจจะมองเห็นว่าเหล็กเป็นอุตสาหกรรมที่สวยงามและเซ็กซี่ได้ครับ
ครับผมแล้วก็ หลังจากที่ AEC ก้าวเข้ามาถึงนะครับก็ community เราคงใหญ่ขึ้นนะครับอย่างที่อาจารย์เลิศบอกว่าเราจะมีคนถึง600ล้านคนนะครับแล้วก็ประชากรเหล่านี้ก็จะมีอายุที่เพิ่มขึ้นนะครับสิ่งสำคัญที่จะต้องตามมาก็คือเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ นะครับและที่สำคัญมากก็คือว่าประเทศเราเนี่ยนะครับ ถือว่ามีเครือโรงพยาบาลนะครับที่อยู่ติดอันดับโลกนะครับใหญ่ถึงอันดับ2อันดับ3ของโลกอยู่ทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยเราเองยังได้รับรองคุณภาพโรงพยาบาลในระดับนานาชาตินะครับมากที่สุดในทวีปเอเชียซะอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ย่อมเป็นโอกาสที่สำคัญนะครับในการที่จะเติบโตใน community แห่งนี้นะครับนะซึ่งโรงพยาบาลไหนนะครับที่จะมีศักยภาพในการไขว่คว้าโอกาสตรงนั้นได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาฟังดูนะครับและในวันนั้นเองเนี่ยนะครับก็จะเป็นโอกาสพิเศษเพราะว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยเราจะนำไปทำบุญนะครับกับ มูลนิธิผู้ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับก็เรียกว่าได้ทั้งอิ่มความรู้แล้วก็อิ่มบุญไปด้วยกันครับ
เพื่อนๆนักลงทุนทั้งหลายที่สนใจเรื่องการลงทุนก็อยากจะเชื้อเชิญนะครับว่าในงานวันที่31สิงหาคมที่จะถึงเนี่ย ในงาน S2M Party Meeting จะได้พบกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาสิ่งที่ได้เตรียมไว้ให้พวกเรา อยากจะถ่ายทอดให้ทุกคน ได้มองเห็นมุมมองในการลงทุนอีกรูปแบบหนึ่ง ไฮไลท์ของเรื่องนี้อยู่ที่เรื่องหุ้นปั้น ซึ่งไม่ใช่หุ้นปั่น ลองดูนะครับว่า เขาปั้นกันยังไงและวิธีปั้นหุ้นมันมีเทคนิคมีกลยุทธ์มีวิธีการมีขั้นตอนยังไง ยืนยันนะครับว่าไม่ใช่หุ้นปั่น เพราะผมไม่นิยมที่จะให้ ใช้เทคนิคการปั่นหุ้นไปสร้าง ความมั่งคั่งของตนเองและของเพื่อนๆนะครับก็ขอเชื้อเชิญนะครับได้พบกันแล้วก็ได้สนุกสนานร่วมกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห มากันครบทีมเลยนะฮะ ทีมนี้ทีมใหญ่มากนะฮะ10 ท่านนะครับ ก็งาน S2M Meeting and Party 2013 นะครับ ปีที่แล้วเนี่ย ถ้าใครมาปี 2012 เนี่ยนะฮะ น้อยกว่านี้
ใช่ตอนนี้เยอะเลยครับ
ตอนนี้เยอะเลยนะครับ ก็จะเป็นทีมนักเขียนทั้งหมดนะฮะ ที่เป็นระดับ best seller นะครับ ก็ทั้งด้านของหุ้นนะครับ
ครับผม
แนวสร้างแรงบันดาลใจนะครับ เรามากันครบใช่ไหมฮะ ทุกคน
ครบทีมเลยครับ
นะฮะ คิวอะไรวันนั้นนี่ยกเลิกหมดเลยนะครับเคลียร์หมดนะฮะคือจัดเต็มกับงานที่ดุสิตธานีปีนี้นะครับ
พี่ป้อมถึงกับบอกว่ายากกว่าวันมาฆบูชาอีกนะครับ
ใช่ <laughs> คือน่าจะเป็นวันสำคัญคืนหนึ่งนะฮะคืนวันนั้น
วันสำคัญเลยครับ
ครับคืนวันเสาร์นะฮะอากาศดีๆนะครับมีโอกาสได้มาเจอกับนักเขียนที่เราติดตามกันอยู่นะครับหลายๆท่านนะครับที่สำคัญเนี่ยสามารถที่จะนะครับคุยกับคุณกิ๊ดทีนะฮะคุยกับคุณแม็กทีคุณหยงทีเนี่ยสลับได้ทั้งคืนเลยเขาเรียกว่าเดินได้ทั่วงานนะครับ
บุฟเฟ่บุฟเฟ่
ใช่ไหมฮะคุณคิดอยู่ทั้งคืนเลยนะฮะ
กะว่า กะไปเปิดห้องที่ดุสิตธานีแล้วก็เผื่อว่ามีคนจะสอบถามถึงตีหนึ่งตีสองนะฮะ
นะฮะ น้องนานี่มาจากฮ่องกงเลยอยู่ยาวนะฮะ
ค่ะ ก็จริงๆ เปิดเทอมก่อนหน้านั้น แต่ก็อยู่โดดเรียนนะคะ เพื่องานนี้
สุดยอดมากครับผม
love สุดๆ
อือฮึ ครับ
คุณใหญ่นะฮะ happy ไหมฮะคืนนั้น
ครับก็ อยากให้เพื่อนๆนะครับทั้งนักเพื่อนนักลงทุนแล้วก็แฟนๆครับใน stock2morrow นะครับมาเจอกันในงานนะครับผมวันเสาร์รับรองว่าเป็นเสาร์ที่พิเศษสุดๆแน่นอนครับผมพวกเราทุกคนจะเจอกับทุกท่านนะครับ ยืนคุยกันทั้งคืนได้ครับผมครับพี่ปุ้ยครับ
ก็อยากให้มาเจอกันนะฮะ เพราะว่างานนี้เนี่ยคงหาไม่ได้แล้วแหละที่แต่ละคนจะมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาขนาดนี้ ยังไงก็อยากให้ทุกคน มาเจอกันที่งานแล้วยังไงไม่ต้องคุยกันคนละทีสองทีก็ได้ครับ คุยกันหลาย ๆ ทีก็ได้นะฮะ
<laughs> คุณหยงอ่ะ
เจอกันครับ
<laughs>
สั้นๆ
ไปครับ
สั้นๆสั้นๆก็นะฮะทั้งงานเรามาเจอกันบน บริเวณงานนะฮะทานไปคุยไปนะครับแต่ก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่จับทุกคนเลยนะฮะจับปูใส่กระด้ง นะฮะ
ใช่ครับ
เราจะมาเผยเบื้องหลังของงานเขียนระดับ bestseller
ใช่ครับชื่อช่วงว่า Behind Bestseller
ครับ
นะครับเราจะมาเผานักเขียนใช่ไหม
เราสองคนเนาะ
เราสองคนนะฮะ
เราสองคนจะทำการบ้านร่วมกันนะครับที่จะเอาเกร็ดนะฮะเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆหรืออะไรที่น่าสนใจของงานเขียนชิ้นนั้นเนี่ยนะครับมาเผากัน
ใช่ครับ
<laughs> นะฮะ แล้วหลังจากงานวันนั้นเนี่ยนะฮะงานบนเวทีตรงนั้นเนี่ยนะฮะในคิวของนักเขียนเนี่ยยังมีเขาเรียกว่ามีทั้งเกมมีทั้ง after party
มีครบทุกรสชาติครบทุกอารมณ์
นะครับครบหมดเลย นะฮะทั้งสาระแล้วก็บันเทิงนะครับอย่าพลาดนะฮะวันที่31สิงหาคมเจอกันที่ ดุสิตธานีครับ